ความฝันของหลายคน ที่ได้ท่องเที่ยวได้เห็นสิ่งใหม่ๆอาหารที่ไม่เคยลองทาน ตื่นตาตื่นใจกับประสบการณ์ในชีวิต และที่นี่คือเมืองไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณเข้าสู่รายการท่องโลกสดใสที่ฉันเปิ้ลอนามานค่ะ วันนี้พาคุณมาอยู่ที่เมืองท่องเที่ยวของประเทศสหรัฐอเมริกาอีกเมืองหนึ่งที่หลายๆคนรู้จักคุ้นเคยกันดี ก็คือซานดิเอโกค่ะ แล้วที่ด้านหลังเนี่ยเป็นบรรยากาศดีๆอ่ะเป็นท่าเรือเป็นที่จอดเรือของที่เมืองซานดิเอโกไปดูไฮไลท์กันก่อนนะคะ
จังหวัดลพบุรีหลายๆคนเขาก็เรียกว่าเป็นจังหวัดที่มีลิงอาศัยอยู่อย่างที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะผู้คนนั้นแต่งกายแบบไทยๆอย่างนี้แหละค่ะรวมถึงเด็กๆเล็กๆด้วย
ไปดูตัวอย่างกันแล้วค่ะ วันนี้เราภูมิใจนำเสนอจังหวัดที่มีน้องลิงเยอะก็คือที่ศาลพระกาฬจังหวัดลพบุรีค่ะ จะมีงานประเพณีเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว แล้วก็มีเด็กผมจุกผมแกละอะไรของที่จังหวัดลพบุรีเยอะทีเดียวนะคะ แต่เราไปดูทั้งหมดเลยของจังหวัดลพบุรีว่านอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวนอกจากน้องลิงแล้วอาหารการกินมีอะไรกันบ้างในช่วงของเปิดโลกเที่ยวไทยนะคะ แต่ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็น City of San Diego เป็นกฎแต่ละที่แต่ละเมืองเขาจะมีว่าห้ามน้องหมา ห้ามแอลกอฮอล์ห้ามนู่นนี่เยอะแยะก็ต้องอ่านกฎของแต่ละเมืองของเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นบางที่เนี่ยเขาให้น้องหมามาได้ หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องมีที่จูงแล้วก็ต้องมีที่ถ้าเผื่อทำธุระก็ต้องมีเก็บด้วย แต่ละเมืองของที่สหรัฐอเมริกาค่ะ อยากให้ประเทศไทยมีอย่างนี้บ้างจัง แต่ตอนนี้ไปเที่ยวก่อนดีไหมคะ ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
ช่วงเปิดโลกเที่ยวไทย คุณผู้ชมค่ะท่องโลกสดใสวันนี้ดิฉันจะพาคุณไป ดูรอยต่อของกาลเวลาเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ดินแดนเล็กๆใจกลางราชอาณาจักรสำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะลพบุรีเป็นเมืองที่ มีร่องรอยทางด้านอารยธรรมเก่าแก่กว่า 3,000 ปีมาแล้ว แล้วก็เป็นที่ตั้งของแหล่งโบราณคดีสำคัญสำคัญที่กาลเวลายังคงเก็บร่องรอยทางด้านประวัติศาสตร์ไว้ให้ชนรุ่นหลังได้มาศึกษาค่ะ แล้วก็ยังมีความงดงามของความเจริญแต่ละยุคแต่ละสมัยไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชคุณก็ไปชมกันได้นะคะ เมื่อ2ศตวรรษที่ผ่านมาค่ะเมืองเล็กๆตรงนี้เกือบจะเป็นราชธานีถึง2ครั้ง2คราวนะคะเพราะว่าเป็นเมือง โปรดในพระราชฤทัยถึง2พระองค์ก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ และที่แห่งนี้ในอดีตเคยเป็นสถานที่รับรองทูตแล้วก็แขกเมืองจากต่างทวีปหลายครั้งนะคะ จังหวัดลพบุรีหลายๆคนเขาก็เรียกว่าเป็นจังหวัดที่มีลิงอาศัยอยู่อย่างที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าที่ศาลพระกาฬแห่งนี้คือสถานที่สักการะใจกลางเมืองของลพบุรีค่ะ มีงานประจำปีโต๊ะจีนลิงประมาณเดือนพฤศจิกายนของทุกปีค่ะคุณที่ไม่เคยเห็นน่าจะไปดูนะคะน่ารักทีเดียว เช่นเดียวกับเมืองสำคัญสำคัญ ในประเทศไทยจังหวัดลพบุรีจะมีวัดวาอารามมากมายอย่างเช่นที่นี่ก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะเป็นศูนย์รวมความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ความน่าสนใจจะอยู่ที่ศิลปะแบบไทยค่ะขอมและก็ยุโรปเอาไว้ด้วยกันอย่างลงตัว และก็กับคำกล่าวที่ว่าการเวลานั้นกลืนกินสรรพสิ่งนั้นถูกต้องได้เพียงครึ่งเดียวนะคะเพราะว่าสำหรับจังหวัดลพบุรีแล้วกาลเวลาไม่ได้เพียงพาเหตุการณ์ผ่านไปเท่านั้นค่ะแต่ยังเก็บร่องรอยอารยธรรมโบราณไว้ให้ชนรุ่นหลังได้เห็นถึงความงามความยิ่งใหญ่ในสมัยนั้นด้วย ทำให้เหมือนคุณได้ไปย้อนกลับสู่เวลาในอดีตอีกครั้งหนึ่งค่ะ จังหวัดลพบุรีไม่ใช่เมืองในประวัติศาสตร์นะคะ แต่ยังเป็นเมืองแห่งการทำทองเหลืองที่ขึ้นชื่อ สืบทอดงานประติมากรรมทั้งแบบโบราณและก็ปัจจุบันค่ะ มาถึงงานหัตถกรรมทอผ้ามัดหมี่เป็นงานฝีมือที่สร้างลวดลายเอกลักษณ์ของชาวไทยพวนที่มีมาช้านานแล้วนะคะ อย่าเข้าใจว่าเป็นเพชรนะคะ แต่ความสวยงามของเขี้ยวหนุมานนี่แหละค่ะ ที่กำเนิดจากเขาพระงามในจังหวัดลพบุรีค่ะ เป็นผลึกใสบริสุทธิ์จนคนที่นี่เขาจะเรียกว่าเพชร เจรไนออกมาทำเป็นเครื่องประดับ แต่ราคาถูกกว่าเพชรค่ะ สินค้าที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งแล้วก็ทำรายได้นั่นก็คือที่รู้จักและดิฉันซื้อเป็นประจำก็คือดินสอพองค่ะ ที่ทำกันในบริเวณบ้านหินสองก้อน เป็นดินเนื้อละเอียดสีขาวนวลค่ะ จนกลายเป็นเครื่องสำอางที่ใช้กันมาหลายชั่วอายุคน ดินสอพองที่จังหวัดลพบุรียังนำมาผสมเกลือ แล้วก็ยังมาทำพอกไข่เป็ดทำเป็นไข่เค็มที่แสนอร่อย หน้าตาน่าทานอย่างนี้แหละค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ มาถึงการประเพณีประจำปีอีกงานที่ชาวลพบุรีต้องจัดขึ้นทุกปีค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวงานนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ ก็จะได้เห็นผู้คนนั้นแต่งกายแบบไทยๆอย่างนี้แหละค่ะ รวมถึงเด็กๆเล็กๆด้วย ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ รวมไปจนถึงงานแสดงแสงสีเสียงในเวลาค่ำคืนด้วยค่ะ จังหวัดลพบุรีเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญมาตั้งแต่ครั้งโบราณ นะคะ เขตทหารในลพบุรีจึงเป็น แหล่งกิจกรรมเชิงผจญภัยที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นสนุกสนาน โดยบัญชาการสงครามพิเศษค่ะ คือพื้นที่ท่องเที่ยวของผู้คนทั่วไป เพราะว่าเด็กๆเนี่ยแล้วก็ผู้ที่ชอบความโลดโผนทั้งยิงปืนปีนหน้าผานี่แหละค่ะ และที่มณฑลทหารบกที่ 13 ที่นี่จะมีสนามกอล์ฟ 18 หลุมให้คุณได้ออกกำลังกายกันทุกวันทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เราจะพักกันตรงนี้สักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้าไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ไปเที่ยวกันต่อกันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ มีป่าที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ทำให้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาค่ะที่เหมาะกับการเดินป่าศึกษาธรรมชาติของพันไม้แล้วก็สัตว์มากมายหลายชนิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโพธิพร้อมให้นักท่องเที่ยวได้เดินป่าแล้วก็ชมธรรมชาติกันด้วย ดอกไม้ที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นนี่คือจำปีสิรินธรค่ะ จะพบเห็นได้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมค่ะ พบขึ้นอยู่บริเวณป่าพลุน้ำจืดนี่แหละค่ะ ส่วนรุกขชาติน้ำตกวังก้านเหลืองค่ะ จะมีน้ำตกไหลตลอดทั้งปีเย็นช่ำให้ได้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนให้ชื่นใจกันค่ะ จังหวัดลพบุรีเป็นเมืองแห่งน้ำมานับศตวรรษแล้วนะคะ โดยพระปรีชาญาณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ การประปาของไทยจึงกำเนิดขึ้นที่นี่ โดยมีอ่างเก็บน้ำซับเหล็กเป็นแหล่งน้ำสำคัญค่ะ จนมาถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน พระองค์ท่านได้พระราชทานเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กั้นแม่น้ำป่าสักในเขตจังหวัดลพบุรี เขื่อนนี้นอกจากจะเป็นแหล่งน้ำเพื่อประโยชน์แก่การเกษตร และก็ผลิตไฟฟ้าแล้วนะคะ วิวทิวทัศน์ที่ตรงนี้สวยงามให้คุณได้มาเยือนทุกวันทีเดียวค่ะ ดินน้ำอากาศของจังหวัดลพบุรีนั้นจะเป็น เอื้อแก่การเกษตรกรรมที่หลากหลายทีเดียวนะคะ จะเห็นได้จากผลไม้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นองุ่นอย่างนี้มะม่วงจนทำให้กลายเป็นผลไม้แปรรูปที่แสนอร่อยค่ะ มาถึงเวลาโปรดของหลายๆท่านแล้วโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนี่แหละค่ะ กับการได้ซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับไป ที่จังหวัดลพบุรีมีเห็ดปลอดสารพิษนะคะ ที่นำจุลินทรีย์มาปรับคุณภาพ จนได้เห็ดที่มีเนื้อกรอบนำไปแปรรูปเป็นอาหารว่าง ขนมหลากหลายชนิดที่คุณได้เลือกซื้อกันค่ะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือน้ำผึ้งของจังหวัดลพบุรี น้ำผึ้งที่นี่กว่าจะได้มาแต่ละหยดต้องใช้เวลานานนะคะ ที่ลพบุรีเขาจะมีฟาร์มผึ้งที่เลี้ยงกันเพื่อนำน้ำผึ้งที่หวานหอมนำมาจำหน่ายให้ด้วยค่ะ และจังหวัดลพบุรีปัจจุบันเป็นแหล่งของการเพาะพันธุ์นกกระจอกเทศ ทั้งแปรรูปจากเนื้อของนกกระจอกเทศซึ่งเป็นอาหารโปรตีนนะคะ ส่วนไข่ขนาดยักษ์ก็นำมาทำเป็นเครื่องประดับตกแต่ง ส่วนหนังของนกกระจอกเทศค่ะทำเป็นกระเป๋าถือให้กับสาวๆนี่แหละค่ะ ความงามของธรรมชาติแล้วก็ดอกทานตะวันที่เห็นเต็มท้องทุ่งท้องนาอย่างนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่จะดึงดูดให้ใครหลายๆคนต้องเข้ามาเก็บภาพเป็นที่ระลึกนี่แหละค่ะ ดอกใหญ่มาก ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ แต่เมล็ดทานตะวันยังนำมาแปรรูปเป็นอาหารเป็นของว่างที่ให้ประโยชน์ได้ดีอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะจังหวัดลพบุรีไม่ได้อยู่ไกลจากกรุงเทพมากเลยนะคะ ที่คุณจะอาจจะขับรถไปเอง หรือจะนั่งรถไฟไป หรือจะนั่งรถเมล์ไปก็ได้ เดี๋ยวนี้ปรับปรุงได้ดีมากๆค่ะ หรือถ้าคุณมีเวลาหลายวันจะเที่ยวให้ทั่วจังหวัดลพบุรีก็มีโรงแรมที่พักรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันร้านค้าร้านอาหารค่ะ จังหวัดลพบุรีเมืองเก่านะคะ ที่ยังคงร่องรอยความรุ่งเรืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กับความรักความผูกพันของชาวลพบุรีที่ยังอนุรักษ์สิ่งดีๆไว้อย่างสง่างาม เมืองที่เปิดประตูต้อนรับผู้คนทุกฤดูกาล กลับบ้านกลับไปเที่ยวเมืองไทยกันให้ได้นะคะ สนับสนุนรายการโดย สมุนไพรพระสรีนาถสกัดจากน้ำมันต้นสิรินธรวลีหนึ่งเดียวในโลก สนับสนุนรายการโดยห้องอาหารเพรสิเดนท์ไทย เมืองพาซาดีนา
ได้มีโอกาสมาอยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับน้ำทะเลค่ะทำให้รู้สึกว่าได้ อารมณ์สุนทรีทีเดียวอะค่ะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเวลาที่หน้าร้อนเนี่ยคนก็จะมาไม่ว่าจะเป็นทะเลไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเขาก็จะมาเที่ยวกันเยอะแยะมากทีเดียวแล้วก็ถ้าเผื่อว่าคุณกำลังชมอยู่ที่เมืองไทยอาจจะยังงงว่าเอ๊ะทำไม2 ทุ่มที่อเมริกาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขา ยังไม่มืดก็จะมีการเปลี่ยนเวลาอยู่ตลอดทุก6 เดือนนะคะเข้าหน้าหนาวมั่งหน้าร้อนมั่งแล้วก็ มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามและขอบพระคุณสำหรับสปอนเซอร์ด้วยดิฉันเปิ้ลอนามาล่ำลากันไปก่อนนะคะจะไปดูว่ามีปลาหรือเปล่าหลงเหลืออยู่แถวๆนี้เอาละค่ะเจอกันได้ใหม่ศุกร์หน้าดู YouTube แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นตา